ถวายปัจจัยค่ะอาจารย์
อ๋อปัจจัยเหรอ
อ่า
อ่า โยม เงินเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยนะ ปัจจัยมีสี่อย่าง มีอาหาร มีเครื่องนุ่งห่ม มีที่อยู่อาศัย และมียารักษาโรค ปัจจัยสี่มีสี่อย่างเงินไม่ใช่ปัจจัยสี่นะเงินคือของปัจจัยอาตมาไม่ได้รับเงินนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเงินคืออสรพิษ เงินคืองู นะพระภิกษุสมณะนักบวชนี่จะรับเงินไม่ได้ นะถ้ารับเงินนี่ถือว่า ผิดศีลผิดวินัยนะถ้าโยมจะทำบุญเนี่ยโยมก็ถวายพวกอาหารนะ บาตรเนี่ยโยมมีไว้สำหรับรับอาหาร นะ เป็นอาหารเจอาหารมังสวิรัติพืชผักผลไม้ได้ก็ยิ่งดีนะจะได้ไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์ นะถ้าโยมจะทำบุญก็ นำอาหารนะพืชผักผลไม้ ข้าวกล้องถั่วงามาทำบุญมาใส่บาตรก็ได้ส่วนเงินนี่อาตมาก็ไม่ได้ใช้นะให้โยมเนี่ยเอาไปทำบุญทำทานต่อนะ อ่า เออก็โยมตั้งใจก็เป็นบุญแล้วล่ะนะก็อนุโมทนานะอ่าให้โยม เอาเงิน ไปทำบุญทำทาน ทำบุญใส่บาตรนี่ก็ไม่ต้องเอาเงินมาใส่บาตรก็ได้ ใส่อาหารมังสวิรัติอาหารบริสุทธิ์อาหารธรรมชาติ ได้บุญยิ่งกว่าใส่เงินอีกนะเป็นพระเป็นนักบวชนี่รับเงินไม่ได้ผิดศีลผิดวินัยเงินคืออสรพิษนะ อนุโมทนาตั้งใจก็เป็น ได้ทำบุญแล้ว
ยังห่วง
อ่า โยมจะทำบุญ อ่าอนุโมทนานะโยมตั้งใจก็ได้บุญแล้วเออวันนี้ อ่าอาตมานี่รับเฉพาะพวกอาหาร ยกใส่ไม่ยกใส่อาหารก็พอ อ่าพวกข้าวอะไรก็ได้ ข้าวผักผลไม้ อ่าใส่อาหารก็พอ
ผมขออนุญาตเอาผลไม้มา
อ่าได้ ใส่พวกข้าวผักผลไม้